ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็จะพามาชมบอนสีนะคะที่เขาเป็นชนิดเดียวกันแต่ว่าวางไว้คนละจุดหรือว่าคนละที่นั่นเองนะคะแบบโดนแดดกับไม่โดนแสงแดดค่ะไปชมพร้อมๆกันค่ะนานา365 Day ค่ะดูนะคะอันนี้ก็คือบอนสีที่เขามีชื่อเรียกว่าเจ้ากรุงไกรเซอร์นะคะกอนี้ค่ะเห็นไหมซ้ายมือก็คือสีจะแบบชมพูมาก กอนี้นะคะคือเราจะวางไว้เนี่ยตำแหน่งของกอนี้คือโดนแสงแดดนะคะในช่วงเช้าๆ 2-3 ชั่วโมงนะคะจะเป็นแสงแดดอ่อนๆนะแล้วก็ช่วงเย็นด้วยค่ะที่เขาโดนแสงแดดประมาณ 3-4 โมงนะคะเขาก็เจอกับแสงแดดแล้วปรากฏว่าใบเนี่ยยิ่งอยู่ยิ่งสีชมพูมากๆนะคะดูที่กอเนี้ยเคยทำคลิปก็คือเอาหัวของเขามาวางไว้เฉยนะคะโดยที่เราไม่ได้กลบดินหรือว่าปลูกแต่อย่างใดนะคะ ต้นกับใบเขาก็ขึ้นมาเองนะคะปรากฏว่าสีสวยมากแต่ว่าเราอ่ะผ่าชิ้นหัวนะคะของเขาเนี่ยคือหัวเดียวกันเลยค่ะไปปลูกอีกกระถางหนึ่งนะคะแล้วก็ไปวางไว้อีกที่หนึ่งโดยที่ไม่ค่อยได้เจอแสงแดดไม่ค่อยได้รับแสงแดดเลยนะคะเดี๋ยวไปดูค่ะก็คือนี่กอนี้นะคะอันนี้เราเพิ่งนำมาตั้งนะคะอยากให้เขาแบบ สีชมพูสดเราก็เลยมาตั้งไว้ใกล้ๆกันดูว่าเขาจะออกสีไหมคือต้นนี้ค่ะกอของเขานะหัวเขามาจากหัวเดียวกันเลยนะคะแล้วก็ไปวางไว้ด้านหลังซึ่งไม่ค่อยได้โดนแสงแดดเลยค่ะปรากฏว่าสีไม่ค่อยออกทีนี้เราก็เลยเอามาวางได้เกือบ 2-3 วันแล้วค่ะปรากฏว่า สีเริ่มชัดนะคะก้านก็เริ่มจะเป็นสีชมพูเข้มแล้วค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ เมื่อสักครู่นะคะกอนั้นจะสีชมพูแบบแป๊ดเลยใบตรงกลางนะคะก็เริ่มจะกัดสีเป็นสีชมพูแล้วค่ะพื้นใบนะคะเพราะว่าปกติถ้าไว้ด้านหลังเนี่ย จะไม่ค่อยสีชมพูชมพูแทบไม่ออกเลยค่ะจะเป็นแบบพื้นสีเขียวขาวนะคะเห็นไหม ดูมุมสูงนะคะซ้ายก็คือโดนแสงแดดขวาไม่ค่อยโดนแสงแดดนะคะเนี่ยค่ะเราก็เลยทดลองมาวางไว้ใกล้ๆกันแล้วก็ ตำแหน่งที่โดนแสงแดดเหมือนกันปรากฏว่า 2-3 วันผ่านไปสีชมพูเริ่มมาค่ะทั้งที่เป็นแบบต้นเดียวกันมาจากกอเดียวกันนะคะวางไว้คนละจุดนะ ก็นี่นะคะก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆมาให้เพื่อนได้ชมกันค่ะว่าบอนสีเนี่ยบางชนิดเขาก็ต้องการแสงแดดนะคะอาจจะบางตัวต้องการแสงแดดมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับบางชนิดด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นบอนสีเจ้ากรุงไกรเซอร์ค่ะถ้าใครปลูกเลี้ยงอยากให้สีสดๆสวยๆนะก็ลองนำเขาไปปลูกหรือว่าวางไว้ให้โดนแสงแดดบ้างนะคะสีอาจจะกัดใบสีสวยแบบที่เห็น ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะถ้าเขากัดสีเหมือนกันเมื่อไหร่จะทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะคะว่าจริงไหมว่าถ้าสมมติว่าเขาออกมาโดนแสงแดดสีจะชมพูเหมือนซ้ายมือหรือเปล่า ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับคนรักบอนสีค่ะ